สวัสดีครับ ผมนายแพทย์อภิศักดิ์ มหัจฉริยกุล เป็นอายุรแพทย์ประจำโรงพยาบาลเอกชล2ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงความสำคัญของการรับประทานยาลดความดันโลหิตสูงเป็นประจำนะครับ การรับประทานยาความดันโลหิตสูง เป็นประจำจะสามารถทำให้ลดความดันโลหิตสูงลงได้ต่ำกว่า 140/90 มิลลิเมตรประหลอด ซึ่งเป็นวิธีการที่ลดความดันได้อย่างรวดเร็วและประสิทธิภาพสูงสุด ดังนั้นในผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นความดันโลหิตสูงแล้วนั้น จึงควรรับประทานยาลดความดันโลหิตสูงเป็นประจำและสม่ำเสมอ หากผู้ป่วยไม่ได้รับการรักษาโดยการทานยาเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้ความดันไม่สามารถควบคุมได้ต่ำกว่า 140/90 มิลลิเมตรประหลอด ซึ่งจะส่งผลให้เกิดผลกระทบกับอวัยวะต่างๆ ดังต่อไปนี้ 1. มีสภาวะกล้ามเนื้อหัวใจหนาตัวขึ้นทำให้เกิดหัวใจขาดเลือด ส่งผลให้เกิดภาวะหัวใจวาย 2. ทำให้เส้นเลือดสมองตีบหรือแตก ส่งผลไปยังทำให้เกิดอัมพาตถาวร 3. ทำให้การทำงานของไตเสื่อมหน้าที่ลง ส่งผลให้เกิดภาวะล้างไตตามมา ดังนั้นในผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นความดันโลหิตสูงแล้วนั้น จึงควรที่จะรับประทานยาอย่างสม่ำเสมอและทุกวัน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่ได้กล่าวไปดังข้างต้น ขอบคุณครับ